พูดนะ สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกแล้วกับช่องยอดรักหมอลำพาทำ มื้อนี้
ตัดอีกแล้วครับ คือเป็นแบบนี้ครับ
พากันมา พบ เบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกครับพี่น้อง
มันเป็นอะไร
เกิดปัญหาโทรศัพท์ฮ้อนระดับครับพี่น้อง พูนกำลังกำลัง
เจ้าที่เอ้ย
มีแผนก
อ่าน เจ้าที่เด้อ
มีแผนกพร้อม <laughs> มีแผนกพร้อม
ตะเก้าท่ายเลยนะด่วนก็นี้เมื่อคืนเป็นเหตุ
มื้อนี้มีปัญหาครับมื้อนี้สงสัยสิทะลุ เท่าไหร่ พันคนดูบ่ <laughs> สงสัยจะทะลุพันคนดู
โอ้เจ้าที่เอ้ย
อืมเบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศยามแลงพู้นนะคักแท้ บรรยากาศยามเย็นของทุ่งนา
ทุ่งนาบ้านเฮา
ครับเบิ่งครับเบิ่งครับ เบิ่งครับพี่น้องบรรยากาศเว้ยคักอีหลีบรรยากาศแบบทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เอาเริ่มแล้วครับ เริ่ม เริ่ม บันทึกอีกแล้ว เมื่อกี้นี่โทรศัพท์ฮ้อนครับพี่น้องก็เลยต้อง โอนโอ้ยบรรยากาศ
สลุย คิดว่า
เบื้องหลังครับ เบื้องเบื้องหลัง ทีมงาน
คุมเด้อโปรดักชั่น
<laughs> มิตรลูกตะหลานกันทั้งหมดครับพี่น้อง
โปรดักชั่นเลย
คนงามสาวเมืองน้องคาย ให้เหนื่อยน้องรู้ไหม ยามเห็นหน้า
น้องก็อุ่นใจคือกัน ได้มีอ้ายนั้นปรึกษาทุกเวลา ฮู้บ่ว่า อ้ายคือที่หนึ่งใน ใจ
เรื่อยๆเรื่อย
หัวใจน้องมันสั่นอยู่ทุกเวลา
อันนี้โปรดิวเซอร์ผู้ทำดนตรีเสื้อขาว
ๆเรื่อยๆเรื่อย
อันนี้ผู้ให้ดนตรีด้วยครับนี่ผู้ให้ดนตรี อันนี้กะหลานคือกันครับนี่ก็ได้ นี่กะหลาน เสื้อขาวกะหลานเสื้อดำนะกะหลาน อันนี้กะหลานสาวครับ บ้านใกล้เคียงกัน
น้องคิดฮอดอ้ายหลายเด้ออ้ายสิคิดฮอดกันบ่
ย้ายไหมย้ายไหม
ฮู้บ่
ๆจบจบจบเท่านี้เลย เนี่ยไล่ไล่เลย
อีสานบ้านเฮาหนาวแล้วจ้า
ต้องหาเดี๋ยว
เอาย้ายที่ย้ายที่
ไปโปรดักชั่นเลย
<laughs>
ฮอดอ้ายหลายเด้ออ้ายสิคิด
ย้ายที่วันนี้วันนี้สิไปป่าทั่วได้ครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ลงน้ำไปแล้ว นี่สิไปป่าทั่ว รอติดตามเพลงเต็มๆนะครับเด้อรอติดตาม
เพราะว่ามัน
ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานเนี่ยนะครับเด้อ กดติดตาม ซับสไครบ์
เยี่ยม
เอาอันค่ะเนี่ยถ่ายไปอย่างนี้น่ะ ภาพชัดเด้
ถึงแม้น้ำมันละมีถึงขั้นไปเลยแต่มันก็ได้ได้
แต่ก็ได้บรรยากาศใช่ไหม
เอออ่ะแต่ไอ้เฟิร์นไปยืน
เออได้เออสวยอยู่สวยอยู่ เออเออเออได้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 
เก็บบุหรี่โลด
เก็บบอลลูนเก็บให้หย่อน <laughs> เอา
ท่อนท่อนดนตรีบอก
ไอ้ท่อนโซโล่ท่อนโซโล่ ขึ้นไปเลยได้เล่นเลยไปเลยจัง ตามอารมณ์เลย
พี่ยังคงเฝ้ารอวันพบหน้า
อ่ะฮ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 ะเดินเดินไหม
อีสานบ้านเฮาหนาวแล้วใจนี้คิดฮอดอีหลีคืออ้ายเท่านั้น
อุปกรณ์พี่น้องมีแค่นี้แหละ
ถึงตอนเรากอดกันน้องรู้มา
ไม่เยอะ
อ่ะซึ่ง
พอแต่ได้จับมือยาม
สวย
นะ
ไป
แล้วเต็ม
เอาเปลี่ยนมองอีกพี่น้องวันนี้เมื่อกี้ในช่วงเขาเลยวันนี้ ฉากที่ว่านักร้องสิริพ่อกันแล้วแต่วันนี้เข้าสิบแค่กับว่า เนี่ยตั้งกล้องตรงนี้ก็ได้ นี่ เฟิร์นก็ขึ้นมาฮะนี่ได้เยอะบอก
กินคุรูคุรูลงสาม
นี่นี่ แล้วเขาก็มา เออ นี่
จะเลิกอะไรตามกองมองอยู่เลย
ได้ไหม
ได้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 
เออมีไทยเด้อมีสปาเต่า
พี่พี่เฟิร์นมาอยู่พี่
เออมุมสวย
เออ
ฉากโอเคเลย
เออ เออ ได้ไหม
ได้ มาดูก่อนก็ได้
โอเค
สลับมันก็โอเคแล้วนี่
เฟิร์นหาอยู่หันละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยดูกัน
สวยเลยป้า
นั่นอุ้ยสวย สวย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  เอาคิวต่อไปพี่น้องเมื่อกี้นี่ ถ่ายร่วมกันนะครับวันนี้เขากะ ถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตไว้แล้วค่อยมาตัดเอา เนี่ยเนี่ยเนี่ยมุมนี้ได้ดอกไม้ ได้ไหมสวยไหม
สวย
เอาตอนจบก็ได้ ตอนที่แบบว่าอัน อันวันไหนเรามาพบกันนะ
ก็ได้ครับได้
นุเฟิร์นเรามาเรามานั่งไหม เฟิร์นยืนก็ได้แต่ยอดเรานั่ง โอ้
มันอิงพูดนี่ไง
เดี๋ยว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  หามุมอยู่
กำลังหามุมกำลังหามุม เราจะนั่งตรงนี้ก็ได้ ให้ยอดเรานั่งก่อน อืม เฟิร์นกับอยู่มุมนี้ก็ได้เออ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 นั่งโอเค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  ได้ไหม
อืม
โอเคใช่ไหม
มันยังอยู่ในหัวใจ
วันไหนเรามาพบกัน
วันใดเรามาพบ ขอกอดให้หายคิด
ขอกอดให้ให้ คิดถึง
ขอไม่ไหนเอ้ยเพื่อนนั่นเอาโมขึ้นอีกจังน้อยได้อยู่วะ
เออ ทุกคนเอาหมวกขึ้น เอาไหมเอาไหมเอาไหม
พ่อได้พบหน้ากันคิดฮอดอ้ายแล้ว
เออเยี่ยมเยี่ยม
มันยังอยู่ในหัวใจ
วัน
วันไหนเรามาพบกัน
ไหนเรามาพบกัน
สวย
ขอกอดให้หายคิด
ขอกอดให้ให้ คิดถึง
โอ้โห เป๊ะ จิบ อีกเพราะแบบมีโกน
เร็วเร็ว
คม
ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม โอเคมันสวยอยู่นะ
เดี๋ยวกดเดินอันนี้ก็
รูปวิวนี่งามเลย
เออวิวได้กับแสงกำลังดี เออสวยสวย
สวย โอ้สวยสวยสวย
โอ้ยแสงได้แสงได้แสงได้
พอบอกโอเคบอก
โอเค โอเคแล้ว
อ่าโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับผม
อ่า จบแล้วครับคลิปเบื้องหลังการ เฮ็ด เฮ็ด
ยองบาง
เฮ็ดมิวสิกยองใส่กันครับพี่น้อง กะจังไหนฝากพี่น้องรอติดตาม ว่า สิออกมาจังใด
รูปแบบใด
ภาพสิสวยงามบอรูปแบบใด รูปแบบสวยงามบอจะได้ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์
ลงคลิปเลยบอก
ฝากกดติดตามช่องยอดรักหมอลำพาทำเลยนะครับ เด้อ
อืม
เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกๆหลานๆน้องๆให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป ชวนอมยิ้มให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โอเค